ทิ้งใช่ไหม
ยังไม่เคยลบเลยเพราะว่า ยังไม่ได้ลบไงแต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลา memory เต็มอะไรพวกเนี้ยมันก็เอาเกมของ
ครับ
free ลบออกไปอะไรเงี้ย
เท่าที่คุณโอ๊บคุณ pollapee ดูสร้างเกมมาเนี่ยคิดว่าเกม ที่ง่ายๆเล็กๆแล้วก็ไม่ถูกลบออกไปคนโหลดเข้าไปใช้แล้วก็เปิดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกม แบบไหนมันต้องมีคุณสมบัติยังไง
แนวไหน
ก็น่าจะเป็นแบบเล่นได้เรื่อยๆฆ่าเวลาอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจง่าย
อ่า
ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเยอะแยะ
สมมุติว่าถ้าเราจะเริ่มคิดผมจะเริ่มคิดหรือว่าคุณผู้ฟังจะเริ่มคิดเวลาเนี้ย หลักคิดมันจะเป็นยังไงฮะ กว่าจะออกมาเป็นเกมที่เข้าใจง่ายๆแบบที่ว่าเนี่ย
ก็สำหรับผมก็คือผมจะลองเล่นเกมให้เยอะก่อนว่าเกมแนวไหนมีเกมแนวเนี้ยมีอะไรดึงดูดยังไง
อืม อืม
แล้วก็เอาจุดเด่นของเขามาอะไรเงี้ยแล้วก็มาแปลงของเราเองหรือปรับปรุงเพิ่มเข้าไป
อืม เพราะฉะนั้นก็เขียนเกมฝึกๆไว้อะไรแบบนี้นะฮะ คุณโอ๊บเนี่ยเห็น iPad ออกมาแล้ว iPad เนี่ยใช้ app บน App Store ได้เกือบได้ทุก app เลยอย่างเงี้ย iPad หรือว่าอุปกรณ์ที่มันใหญ่ๆแบบนี้มันจะเป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งไหมของนักพัฒนา
ค่ะ
เขาบอกว่ามีคนวิเคราะห์บอกว่า app ที่ app iPhone ไปรันบน iPad เนี่ยก็รันได้ก็จริงแต่ก็สุดท้ายแล้วจะไม่ค่อยมีใครเอาไปรันหรอกเพราะมันใหญ่เกินไป ในขณะที่ app ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อ iPad จริงๆก็จะไม่ค่อยมี free เพราะมันยาก
ก็ที่ไปศึกษาตัว framework ที่ใช้อยู่ครับ
ครับ
มันก็มี support iPad มาแล้วซึ่งทำ
เมื่อวานออก SDK Beta 2 มาแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไป
ยังไม่ได้โหลดมาแต่ SDK Beta 1 ที่เป็นมี iPad เนี่ยออกมาแล้วใช่ไหมเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นเล่นครับแค่ศึกษาว่าไอตัว
ครับ
framework ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย มีส่วน support อะไรเพิ่มขึ้นแค่ไหนครับก็พอดูแล้วมันก็ไม่มันทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นเหมือนกันครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดพัฒนาลง iPad ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรแล้วก็ช่วงนี้
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำ app ที่เป็นของ iPad เข้าไปเนี่ยก่อนที่มันจะออกหรือว่ามันจะวางขายอะไรเยอะแยะเนี่ย
อืม
เราอาจจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้มาได้ด้วย
มันเป็นโอกาสเนาะถ้าตอนนี้เราเขียน
ครับ
app บน iPad ก่อนที่เขาจะออก
ครับ
คุณโอ๊บมีไอเดียอะไรบางอย่างที่พอจะเล่าให้ฟังได้สมมุติว่าพอเราเห็น iPad ปุ๊บเนี่ย เกมบน iPad มันควรจะมีคุณสมบัติยังไง
ก็น่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนเพิ่มขึ้นเพราะว่าหน้าจอใหญ่
อืม
performance ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าเมื่อก่อนเกมบน iPhone เนี่ยเราถือ2มืออาจจะใช้นิ้วโป้ง2นิ้วเล่น แต่ว่า iPad เนี่ยมันอย่างนั้นไหมหรือว่าเรามันควรจะออกแบบให้เล่นแบบไหนดีฮะ
ที่ผมเล่นผมคิดก็คือ น่าจะออกแบบเหมือนกับเกมที่เล่นบนคอมพิวเตอร์มากกว่าก็คือเป็นเมาส์เพราะจอมันใหญ่จะใช้นิ้ว
อืม อืม
สองนิ้วไปตั้งอะไรอาจจะลำบากกว่า
อืม
อืม
เออแต่พูดถึงนะ iPhone เราก็คิดดีไซน์อะไรกันมาแล้วว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ออกเกมแนวนี้แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ย คือฉันเห็นคนทำเกมไอ้เนี่ยค่ะใช้ iPhone เป็นตัวควบคุมเครื่องบินบังคับอะไรทำนองเนี้ย ตัว iPhone มันก็ทำได้มันก็คล้ายๆรีโมทใช่ไหมแต่ถ้า
อืม
iPad นี่มันจะทำอะไรได้บ้าง
อืม
<laughs> เป็น
ก็
app ไว้ดูพวกคลิปไป app ไว้ดูอะไรพิเศษพิเศษอย่างเงี้ย
นะ
มัน
นอกจากเกมคุณโอ๊บว่า
ใหญ่อะ
iPad เนี่ย app บน iPad ที่จะประสบความสำเร็จมากๆจะเป็น app ประเภทไหน
ที่ผมน่าสนใจก็คือน่าจะเป็นพวก
อืม
น่าจะเป็นการโปรแกรมวาดรูปครับมันน่าจะใช้แทนพวกแท็บเล็ตได้หรือใช้ชั่วคราวได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แทนคอมพิวเตอร์ได้แบบนั้น
Apple ไอ้พวก Wacom Tablet นะครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือวางแล้วก็ใช้อ่า
ก็
ใช้นิ้วแทน
นิ้ว
ใช้นิ้ว
ชี้อืม
อืม
ก็อันนี้ก็น่าสนใจ
ก็วันที่เขาเปิดตัวเขาก็มีพันธมิตรหนึ่งในนั้นเป็นผู้ทำ app ที่ใช้นิ้ววาดรูป
ตัวโปรแกรม Brush หรือไงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
ก็เลยจะเป็นแนวนั้นหรือเปล่า
อืมอืมอืมแล้วก็ทำ app ไป
ครับ
คุณ
ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันทำ app เอาหน้าไปทาบเดี๋ยวเออทำ app เป็นเครื่องสแกนเนอร์เอ้ยเครื่องซีล็อกดีไหม
แล้วมันอ่านหน้าเราไม่เห็นนะสิ
มันอ่านเป็นทัชไหมเลยครับ
ก็มันไม่มีกล้องไงใช่ไหม
ต้องเอามาไถที่หน้า
แต่มันไม่มีกล้องมันไม่มีตัวเซ็นเซอร์ที่
ใช่ไม่มีกล้อง
รับข้อมูลจากภายนอก อืม
iPhone เนี่ยเวลาเราเล่นส่วนใหญ่เราก็จะถือเล่น iPad เนี่ยมันถือก็เมื่อย วางก็แปลกๆเลยไม่รู้จะยังไงคุณโอ๊คคิดว่าเกมมีไอเดียอะไรที่แบบคิดบ้างแล้วไหมว่าจะทำเป็นเกมบน iPad ที่เปิดเผยได้
อืม ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีที่เปิดเผยได้ใช่ไหมแต่มีคิดไว้แล้วใช่ไหม
ที่ ครับ ครับ
เยอะนะ
ก็
เกมแนว shooting อย่างที่ทำบน iPhone ที่ชื่อ Coming เนี่ยไปลงบน iPad ได้ไหมมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างยกเป็นกรณีศึกษาให้ดูหน่อย
ก็ถ้าเห็นที่เขาบอกว่าตอนนี้คือถ้ารัน app บนของ iPhone เนี่ยมันก็เป็นจอดำใหญ่ขึ้นมา
ใช่
นะครับ
เออ
แต่ถ้าจะให้เปลี่ยน ตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องไปปรับตรงไหนเพิ่มครับ
อาจจะอย่างที่บอกว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยพื้นที่การเล่นอาจจะไม่ได้
มันจะ ต้องเปลี่ยนใหม่
ใหญ่ขึ้นแต่ว่าต้องแสดงรายละเอียดมากขึ้น อืม คิดว่าอนาคตสดใสไหมฮะ app
ก็ถ้าเกิดทำส่วนตัวก็คิดว่าโอเคครับ
ครับ
น่าจะไปต่อได้อีกไกล
อืม ครับคุณ sresuda มีอะไรถามไหมฮะ
จริงๆก็อยากถามเยอะนะคะแต่คิดไม่ออกเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คนทำ app เขาก็ต้องมีความพิเศษนะแต่ว่าของ กรณีของน้องเนี่ยเขาทำเพื่อทำคะแนนใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็ทำงานเป็นหลักด้วย
หวังรายได้ไหม
ครับ
แล้ว
หวังรายได้ไหมจากการขาย app
หวังรายได้ไหม
ก็
ทุกคนต้องหวังดิคุณ sresuda
หวังครับเพราะตอนนี้ก็มี app ที่ทำอยู่ครับใกล้จะเสร็จแล้วเป็นของส่วนตัวเนี่ย
อืม
อ๋อ
อ่า
เปิดเปิดเผยได้ไหมคะว่าเป็น app แนวไหน
อะไรครับก็จะเป็นแนว คล้ายๆ Bejeweled บ้างแต่ผสมเกมอื่นเข้าไปด้วย
ค่ะ
ครับ
เป็น Bejeweled ผสมซูมาผสมไดโนไมต์
ก็น่าจะเป็น
<laughs>
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ผสมเกมที่ยอดนิยมทั้งหลาย
เอายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อืม
จะเป็นเกม free หรือว่าเกมขายค่ะ
ก็คงจะเป็น free ครับแล้วก็ใส่โฆษณาเข้าไป
อ๋อ
โฆษณาตอนนี้เนี่ยเราใช้บริการของใครฮะ
ที่ผมใช้คือผมใช้ของ AdMob อะครับ
AdMob ที่ใครซื้อไปนะ AdMob เนี่ย เออ ใครซื้อนะ Google หรือเปล่า
น่าจะ Google มั้งครับ
สักคนนะฮะ AdMob
ครับ
ครับ ก็ รายได้ก็น่าจะดีที่บอกว่าบริษัทก็ทำอยู่แล้วมีรายได้ในรายได้เป็นหลักประมาณไหนฮะ
ก็ คือที่ออกไปเป็นปีเนี่ยเห็นบอกว่าได้ก็
อืม
หลักน่าจะเกินแสนนะครับ
ที่เป็นจากโฆษณา
ครับ
รายได้ บาทนะแสนบาท
ครับ
ครับลองดูแล้วกันนะฮะ คุณโอ๊บก็ให้หลักง่ายๆนะบอกว่าทำ app ง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนซึ่งมันก็จะได้ทำง่ายแล้วก็ทำให้เยอะทำเยอะแล้วก็แจก free แจก free คนก็จะโหลดมาก ซึ่งเมื่อคนโหลดมากแล้วคนก็จะมีโอกาสเห็นโฆษณามากนะครับเพราะว่าฝังโฆษณาลงไปในนั้นด้วยก็ติดตามดูหลักการนี้ต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณคุณโอ๊ค pollapee สร้อยสุวรรณนะครับขอบคุณคุณ sresuda ที่โฟนอินเข้ามาด้วยฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ธีรพลอนุตตรโสและ mcot.net ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกา